สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องหลักธรรมชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ มหาปุริสวิตก
ค่ะ หรือที่แปลว่า ข้อคิด แปด ประการของผู้ยิ่งใหญ่นะคะ
ใช่ครับ มาจากอนุรุทธสูตร ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงธรรมนี้ ตอนพระอนุรุทธะเอ่อกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ แล้วเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา
อืมเหมือนมีอะไรกวนใจท่านตอนนั้นใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ พระองค์เลยชี้ทางให้ด้วย แปด ข้อนี้ วันนี้เราก็จะมาดูกันครับว่ามันคืออะไรทำไมถึงเรียกว่าเป็นข้อคิดของมหาบุรุษ
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
มาเริ่มที่ สี่ ข้อแรกกันก่อนเลยนะครับ ข้อแรกคือธรรมนี้เนี่ยเป็นของผู้มีความปรารถนาน้อย
ค่ะ ไม่ใช่ของคนที่อยากได้โน่น อยากได้นี่เยอะแยะไปหมด
ข้อ สอง ก็คือเป็นของผู้สันโดษ ยินดีกับสิ่งที่มีอยู่
อืม อันนี้สำคัญมากนะคะในยุคนี้
ใช่ครับ ข้อ สาม เป็นของผู้สงัดกายใจ ไม่ชอบคลุกคลีวุ่นวาย แล้วก็ข้อ สี่ สุดท้ายของกลุ่มแรก เป็นของผู้มีความเพียร ไม่เกียจคร้าน
ค่ะ จะเห็นว่า สี่ ข้อแรกเนี่ยเหมือนเป็นการแบบว่า ปรับสภาพแวดล้อมภายนอกภายในเลยนะคะ
ปรับจูนก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลดความอยากปรารถนาน้อย ลดสิ่งรบกวน ความสงัด แล้วก็ใส่แรงขับเคลื่อนเข้าไป คือความเพียร เหมือนเตรียมดินก่อนปลูกต้นไม้ดีๆนะคะ ถ้าดินไม่ดีมีแต่เรื่องรกๆ มันก็ยากที่อะไรดีๆ จะงอกงามได้
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนเคลียร์พื้นที่ในใจเราให้โล่งๆก่อน เอ่อ โดยเฉพาะเรื่องสันโดษนี่ผมว่ายุคนี้ฝึกยากเหมือนกันนะครับ มีแต่สิ่งเร้า
จริงค่ะ แต่ก็จำเป็นมากนะคะสำหรับการสร้างฐานที่มั่นคง
ครับผม พอฐานมั่นคงแล้ว สี่ ข้อต่อไปนี่คืออะไรครับ เป็นการต่อยอดใช่ไหมครับ
ครับ มาดูอีก สี่ ประการที่เหลือกัน ข้อ ห้า ก็คือ เป็นผู้มีสติตั้งมั่น ไม่หลงลืม
ค่ะ
สติมา
ข้อ หก เป็นผู้มีจิตตั้งมั่น คือมีสมาธิจิตไม่วอกแวก
ค่ะ สมาธิตามมา
ข้อ เจ็ด เป็นผู้มีปัญญาไม่ใช่คนปัญญาทึบ
สติสมาธิแล้วก็ปัญญา สาม อย่างหลักเลยนะคะ
ครับผม และข้อสุดท้ายข้อ แปด เป็นผู้ยินดีในธรรมที่ไม่ให้เนิ่นช้าหรือนิปปปัญญธรรม ไม่ใช่แบบปปัญจธรรม
อืม ข้อนี้น่าสนใจมากค่ะ ไอ้คำว่าปปัญจธรรมหรือธรรมที่ทำให้เนิ่นช้าเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ
ครับ เหมือนเวลาเราเปิดคอม เปิดเว็บเบราว์เซอร์แล้วมีแท็บค้างเป็นร้อยๆแท็บเลยค่ะ คิดเรื่องนั้นทีเรื่องนี้ทีฟุ้งไปเรื่อย ปรุงแต่งไปหมด
อ๋อ คิดวนไปวนมาเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ใช่ค่ะ คิดถึงอดีตกังวลอนาคต เปรียบเทียบคนอื่น มันทำให้สมองเราช้า หาแก่นสารอะไรไม่เจอ เหมือนมีไวรัสในหัว
ครับ
แล้วนิพวิปัญจธรรมก็คือตรงกันข้าม
ถูกต้องค่ะ นิปิปัญจธรรมก็คือการปิดแถบรกๆพวกนั้นทิ้งไป เหลือแต่หน้าต่างที่สำคัญจริงๆ ณ ปัจจุบัน
โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
ใช่ค่ะ โฟกัสกับการปฏิบัติธรรม กรรมฐาน หรือสติ ไม่ปล่อยใจให้ไหลไปกับความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านพวกนั้น
โห เห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนจัดระเบียบความคิดครั้งใหญ่เลย แล้วผลของการฝึกตามนี้แหละครับ ในพระสูตรบอกว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ในพระสูตรก็บอกไว้ชัดเจนนะคะว่า พอพระอนุรุทธะท่านน้อมนำไปปฏิบัติ ท่านก็บรรลุอรหัตผลในเวลาไม่นานเลย
อรหัตผลนี่คือเป้าหมายสูงสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือสภาวะที่สิ้นกิเลสโดยสมบูรณ์เลย แล้วก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะว่า คนที่ฝึกเจริญธรรมข้อนี้อย่างจริงจังเนี่ย สามารถเข้าถึงรูปฌานสี่ได้ไม่ยาก
รูปฌานสี่ก็คือสมาธิขั้นสูงมาก
ค่ะ จิตจะนิ่งสงบแน่วแน่มากๆเลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ มหาปุริสวิตก แปด ประการนี้ ไม่ใช่แค่เอ่อข้อคิดสวยๆนะคะ แต่มันคือเหมือนพิมพ์เขียวเลย
ๆ พิมพ์เขียว
ค่ะ พิมพ์เขียวสำหรับการฝึกฝนตัวเองอย่างจริงจัง เข้มข้น เป็นการยกเครื่องจิตใจเรา เปลี่ยนจากโหมดที่แบบว่าฟุ้งซ่าน วุ่นวาย สะสมทุกข์ ไปเป็นโหมดที่สงบ สร้างปัญญาเพื่อจะดับทุกข์
เป็นทางของผู้ที่มุ่งมั่นจริง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทางสำหรับคนที่ยังเอ่อยังเพลินอยู่กับความวุ่นวาย ความอยากได้มากๆ หรือว่าความขี้เกียจ ความเฉื่อยชา
ๆ ชัดเจนมากครับ ฟังแล้วก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ นะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้ ที่มันเต็มไปด้วยสิ่งเร้าการแข่งขันต่าง ๆ เนี่ย
ค่ะ
เราจะลองหยิบหลักการอย่างเอ่อความปรารถนาน้อย หรือความสงัดเนี่ย แม้จะนิด ๆ หน่อย ๆ ก็ตาม มาปรับใช้ดูบ้างได้ไหมนะ
อืม น่าคิดนะคะ
เพื่อจะสร้างเหมือนเกราะให้ใจ หรือหาช่วงเวลาที่มันสงบจริง ๆ ให้ตัวเองได้บ้าง ก็น่าจะเป็นโจทย์ให้เราลองกลับไปคิดทบทวนกันดูนะครับ